สวัสดีครับ วันนี้เป็นพฤหัสนะครับที่ 7 เดือนมกราคม 2564 นะครับ วันนี้จะพามาชมหน้างานโคกหนองนานะครับจำนวน 12 ไร่อยู่ที่ ตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ พามาติดตามผลงาน หน้างานของเรานะครับที่นี่เราใช้รถซานี่นะครับ215 ACE ตัวใหม่ล่าสุดของซานี่นะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับกำลัง เจาะ กำลังขุดบ่อนะครับบ่อใหญ่อยู่นะครับก็ลักษณะของบ่อนะครับก็จะเป็นการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ วันนี้เช้าเช้ามา8 โมงแดดจ้าเลยนะครับอยู่ที่อุบลเรานะครับ แต่เมื่อคืนนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับอยู่ที่ประมาณ19 องศา 18 องศานะครับพอเช้ามาก็แดด เริ่มจ้าเลยนะครับ มาดูบ่อกันนะครับบ่อนี้เป็นบ่อหลักนะครับบ่อหลักในการที่ทำโคกหนองนาของเรานะครับในพื้นที่ทั้งหมด12 ไร่นะครับ บ่อนี้เรา ใช้แมคโครขนาดใหญ่นะครับตัว21 ตันนะครับ ดูว่าตัวใหญ่ของซานี่นะครับ ในการขุดของเรานะครับบ่อใหญ่ที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้นะครับ ระดับการขุดของเราจะอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณ5 เมตรนะครับตอนนี้ ขุดอยู่ที่5 เมตรนะครับโดยมีการทำ เบิร์มนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นเบิร์ม หรือว่าตะพักตามภาษาโคกหนองนาจะเรียกว่าตะพักนะครับ จากระดับดินเดิมลงไปหาเบิร์มหรือว่าตะพักนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตร นะครับ1.50 เมตร 1.60 เมตรประมาณนั้นนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับตอนนี้ แล้วจากระดับเบิร์มลงไปสู่ก้นบ่อ นะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ นี่เบิร์มนะครับ นี่ระดับดินเดิมนะครับ ดินเดิมลงมาหาเบิร์มอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตร 1.60 เมตรนะครับ แล้วก็จากระดับเบิร์มนะลงไปที่ก้นบ่อนะครับ ก็ ลึกลงไปอยู่ประมาณ3 เมตรกว่านะครับถ้าลงไปตอนนี้ก็ท่วมหัวเลยนะครับ เดี๋ยววันที่ส่งงานนะครับเราจะใช้ไม้สตาฟนะครับไม้สตาฟมาวัดระดับให้กับ พี่ๆทุกคนได้เห็นว่าระดับความลึกของเราอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นการขึ้นรูปบ่อนะครับ ขึ้นรูปบ่อก็จะเห็นว่าดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ได้มีการ ตีดินหรือว่าโยนดินไปที่ไหนนะครับ ก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็ตอนนี้เราเอาบ่อข้างล่างก่อนนะครับ เพราะว่าของเราใช้รถ แมคโครอย่างเดียวนะครับ เราไม่มีการใช้รถหกล้อนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนของทางลูกค้านะครับ แต่ถ้าเพื่อง่ายในการทำงานนะครับ เราก็ใช้เป็นรถหกล้อ แต่ต้นทุนของการที่จะใช้รถหกล้อมันก็เพิ่มขึ้นนะครับทำให้แปลงนี้มีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ ก็เลยใช้เป็นวิธีการใช้รถแมคโครอย่างเดียวนะครับ เพื่อในการทอยดินโยนดินนะครับ ต้นทุนก็ถูกลงนะครับสำหรับการทำงาน เรามาดู มุมกว้างกันก่อนนะครับ พื้นที่ครับข้างบนนะครับ พื้นที่จะเป็นที่ราบที่สูงนะครับ ข้างบนนะครับ ด้านบนด้านหน้าของพื้นที่ก็กว้างนะครับ กว้างก็ จุดด้านหน้าของข้างบนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กว้างยาวมานะครับ ตอนนี้ นู้นเลยนะครับ อยู่ที่กอไผ่นะครับ นี่คือด้านหน้า พื้นที่เดิมนะครับ เป็นพื้นที่ราบสูงนะครับ แล้วก็ ปลูกมันนะครับ ปลูกมัน เจ้าของแปลงนะให้ มีการให้ เช่าให้ปลูกมันนะครับ แต่การปลูกมันตลอดนะครับ ก็ทำให้ดิน ค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ ดินไม่ดีนะครับ ดูแปลงด้านข้างเรานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกมันอยู่นะครับ สวัสดีครับเสียตีน สวัสดีครับน้องไซ เชียงใหม่ก็ไปนะไซนะ พื้นที่โดยรอบนะครับ ก็เป็นพื้นที่ปลูกมันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ แนวลุ่ม เป็นแนวน้ำมานะครับ เพราะว่า ด้านล่างมีการทำนานะครับ น้ำเวลาช่วงฤดูน้ำมาน้ำก็หลากนะครับ น้ำแรงมากนะครับ ก็ มันเป็นทางน้ำที่จะลงไปสู่ลำห้วยนะครับดูลำห้วยนะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะดีนิดนึงเป็นทางน้ำผ่านนะครับ แล้วก็ลงไปสู่ลำห้วย ลำห้วยก็คือตรงนู้นนะครับ ตรงที่ต้นไม้ต้นยางสูงๆนะครับ จะเป็นลำห้วยนะครับ ตรงนู้นลำห้วยยาวเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับลำห้วย เดี๋ยวลงไปดูหน้างานกันดีกว่านะครับ สั่นนิดนึงนะครับ ลักษณะการขุดของเรานะครับเราจะขุดเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับก็จะใช้เป็นแนวโค้งแนวเว้านะครับเลียนแบบธรรมชาติเพื่ออะไรนะครับหนึ่งแหละเพื่อตรงบ่อนี้จะใช้ในการเลี้ยงปลานะครับ ก็เบิร์มนะครับ พวกเบิร์มพวกตะพักนะครับจะเป็นที่อยู่ของปลานะครับเป็นที่อยู่ของปลาพวก ปลากินพืชก็อยู่ในน้ำบนน้ำที่มันไม่ลึกนะครับ น้ำตื้นนะครับส่วนที่น้ำลึกก็จะเป็นพวก ปลากินสัตว์พวกปลาช่อนปลาอะไรไปประมาณนั้นนะครับก็จะจำเลียนแบบธรรมชาติไปนะครับกรณีที่น้ำมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ นี่คือดินเดิมนะครับ <coughs> จะสังเกตว่าทางทีมงานนะครับรีด เบิร์ม รีด slope เรียบนิบเลยนะฮะกริบเลยนะครับความมันวาวมาเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยากจะลงไปอยู่ชั้นเบิร์มอยู่ครับแต่ลง ยากนิดนึงนะครับชันหน่อย การทำงานนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงการเก็บเบิร์มนะครับ เรามาดูตรงนี้กัน หลายคนอาจจะถามว่าขุดอย่างนี้แล้วจะทำอะไรกินหรือขุดอย่างนี้แล้วประโยชน์มันคืออะไรนะครับ ก็ บ่อนี้เป็นบ่อหลักนะครับก็ขุดเพื่อที่จะเก็บกักน้ำนะครับแล้วก็ใช้ในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ เราใช้เป็นน้ำบ่อน้ำหลักของเรานะครับวันนี้แดดเปรี้ยงนิดนึงนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อย พื้นที่ทั้งหมด12ไร่นะครับ12ไร่นะตรงนี้นะครับ หลายคนจะถามว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วจะมาถ่าย ให้ดูว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะไหนมันเหมาะสมกับราคาหรือเปล่านะครับ สุดแขนของแมคโครนะครับแมคโครตัว200ตัวซานี่นะครับสุดแขนสุดเอื้อมจะอยู่ที่ประมาณ5เมตรครึ่งนะครับ5เมตร50นะครับ นี่ก็คือสุดแขน ถามว่าความลึก ไม่ต้องห่วงนะครับได้แน่นอนนะครับแล้วก็เรายังไม่ได้เจาะสะดือน้ำนะครับแต่พื้นที่ตรงนี้ต้องขอบอกไปก่อนว่าเป็นเขมราฐนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า หินนะครับเป็นพื้นที่ที่มีหินมีดานนะครับก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับ เราใจจริงนะครับทีมงานอยากจะลงไปเจาะชั้นที่2ต่อนะครับแต่ลงไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันเจอหินก่อนนะครับ ทางเจ้าของแปลงก็เข้าใจในสภาพพื้นที่ของตัวเองดีนะครับว่าพื้นที่ตัวเอง มีหินนะครับเขาก็ลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะเจอหินหรือเปล่าหรือว่าจะโชคดีสามารถ ขุดบ่อหรือว่าขุดบ่อหลักตรงนี้สระหลักตรงนี้ได้อยู่ที่ประมาณ8เมตรหรือว่า9เมตร นะครับ ลักษณะงานของเรา มุมนี้จะย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ ให้ดู บ่อที่กำลังฮิตตอนนี้นะครับจะเป็นบ่อรูปหัวใจนะครับ แต่ทรงนี้ไม่ใช่บ่อรูปหัวใจนะครับเพราะว่าเจ้าของแปลงต้องการที่จะ เอาดินนะครับ ขึ้นตรงนี้เพื่อทำเป็นที่สร้างบ้านนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ดินเยอะนิดนึงนะครับก็เลยถ้าเป็นรูปหัวใจมันจะเต็มพื้นที่เกินไปนะครับจะไม่มีพื้นที่ในการสร้างบ้านนะครับก็เลยเป็นรูปบ่อที่ รับกับในส่วนของพื้นที่จะเอาไปสร้างบ้านนะครับเราใช้ดินจาก ที่เราขุดนะครับขึ้นไปสร้างบ้านนะครับตรงนั้นแต่ถ้าเกิดมีการขนนะครับหรือว่าซื้อดินมาจากข้างนอกมาขุดมาถมนะครับก็ตีเฉลี่ยง่ายๆเลยนะครับ1ไร่ก็อยู่ที่สูงขึ้นประมาณ1เมตรก็อยู่ที่ประมาณไร่ละ120,000นะครับ ในการที่จะขุดในการที่จะจ้างรถมาถมดินนะครับไร่ละ 120,000 บาทนะครับโดยประมาณนะครับที่เป็นราคามาตรฐานที่เขา รับจ้างกันณเวลานี้นะครับ แต่ถ้าทำอย่างนี้แน่นอนนะครับว่า ต้นทุนของเจ้าของแปลงถูกลงแน่นอนนะครับ ใช้พื้นที่ตัวเองให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับใช้ดินของตัวเองให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ย้อนแสงแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานของเรานะครับดาบวินัยรถขุดนะครับก็ ร่วมกับผีบ้าทำนานะครับก็ขอนำเสนอนะครับในส่วนของโคกหนองนาจำนวน12ไร่ พื้นที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเพียงเท่านี้นะครับวันหลังจะ อัปเดตให้ดูใหม่นะครับว่าเราทำงานไปถึงไหนบ้างแล้วครับสวัสดีขอบคุณครับ